กลับมาที่ Car Auto Center วันนี้เราจะพาคุณดิ่งลึกสู่โลกของขีปนาวุธพิสัยไกลที่น่าเกรงขามที่สุดในยุคนี้ Kh-32 ขีปนาวุธต่อต้านเรือและโจมตีภาคพื้นดินที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายที่มีการป้องกันหนาแน่นอย่างง่ายดายเสียงคำรามของเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตเริ่มดังขึ้นบนท้องฟ้าเมื่อทิ้งตัวจากช่องบรรทุกอาวุธของเครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์ Tu-22M3 เสียงโลหะสั่นสะเทือนและแรงกระแทกจากการปล่อยพุ่งออกไปด้วยความเร็วเหนือเสียงทำให้ท้องฟ้าแทบจะสั่นไหวในวินาทีนั้น ผู้บังคับการในห้องควบคุมบนเครื่องบินมองตามจุดแสงที่หายลับไปในหมอกควัน รู้ดีว่าหลังจากนี้ไม่กี่นาทีจะเกิดแรงระเบิดมหาศาลที่ไม่มีใครหยุดได้ Kh-32 มีความเร็วสูงสุดถึงแมค สี่จุดห้า และสามารถบินได้ในระดับความสูงกว่า สี่หมื่น เมตร ทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูตรวจจับได้ยากยิ่ง หัวรบหนักกว่า ห้าร้อย กิโลกรัมที่สามารถทำลายเรือรบขนาดใหญ่ หรือฐานทัพภาคพื้นดินในพริบตาจุดเด่นของมันคือระบบนำวิถีขั้นสูงที่ใช้เรดาร์และการอ้างอิงพิกัดดาวเทียม จี แอล โอ เอ็น เอ เอส เอส ทำให้แม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณอย่างหนัก และนี่คือสิ่งที่ทำให้ Kh-32 กลายเป็นฝันร้ายของผู้บัญชาการกองเรือรบทั่วโลก ในการทดสอบจริงเมื่อปีที่ผ่านมาการยิงสาธิตจากระยะมากกว่า เก้าร้อย กิโลเมตร สามารถทำลายเรือเป้าหมายได้อย่างแม่นยำภายในไม่กี่วินาทีหลังเข้าพื้นที่โจมตี ความรุนแรงจากแรงระเบิดและแรงกระแทกสามารถทำให้โครงสร้างโลหะหนาหนักของเรือรบแตกกระจาย ราวกับเป็นเพียงของเล่น เสียงในสนามรบจำลองดังก้องในหู เสียงไซเรนเตือนภัยดังขึ้นทั่วทั้งฐานทัพฝ่ายตรงข้าม ระบบเรดาร์หมุนค้นหาอย่างเร่งรีบแต่ลูกไฟบนท้องฟ้าพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วเกินกว่าที่ระบบป้องกันจะตอบสนองทัน ภาพจากกล้องอินฟราเรดเผยให้เห็นหัวรบกำลังพุ่งลงมาในแนวโค้งที่แม่นยำเหมือนมีคนบังคับอยู่ การปะทะเกิดขึ้นพร้อมแสงสว่างวาบ และคลื่นกระแทกที่ไล่ลมออกไปทุกทิศทาง เศษโลหะและควันไฟลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ราวกับประกาศว่าเป้าหมายถูกทำลายโดยสมบูรณ์ แต่วันนี้เรายังมีอีกหนึ่งภารกิจสำคัญ วิเคราะห์สมรรถนะและราคาของขีปนาวุธที่กองทัพไทยใช้ในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งมีการปรับปรุงครั้งใหญ่เพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาค กองทัพไทยในปีนี้ได้จัดหาขีปนาวุธพิสัยไกลรุ่นใหม่หลายแบบ เช่นขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินแบบครูซรุ่นปรับปรุง ที่มีพิสัยยิงเกิน หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร และสามารถปรับเส้นทางบินหลบเลี่ยงระบบป้องกันของศัตรูได้อย่างชาญฉลาด รวมถึงขีปนาวุธต่อต้านเรือรุ่นใหม่ที่มีความเร็วระดับแมทสามพร้อมหัวรบเจาะเกราะเพื่อทำลายเรือรบขนาดใหญ่ได้อย่างราบคาบ ในการทดสอบภาคสนามล่าสุดขีปนาวุธเหล่านี้มีอัตราความแม่นยำสูงกว่า เก้าสิ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าน่าประทับใจมากเมื่อเทียบกับมาตรฐานภูมิภาค ราคาก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญขีปนาวุธพิสัยไกลรุ่นใหม่ของไทยมีราคาต่อหน่วยอยู่ระหว่าง สี่สิบห้าถึงหกสิบ ล้านบาทขึ้นอยู่กับประเภทและระบบนำวิถีที่ติดตั้ง ในขณะที่ขีปนาวุธต่อต้านเรือความเร็วสูงมีราคาต่อหน่วยเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า ล้านบาทแม้ว่าจะเป็นการลงทุนที่สูงแต่เมื่อเทียบกับศักยภาพในการป้องกันน่านน้ำและเส้นทางการขนส่งทางทะเลของประเทศก็ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งกองทัพยังได้ลงทุนในระบบยิงเคลื่อนที่บนรถบรรทุกความเร็วสูงทำให้สามารถเคลื่อนกำลังไปยังพื้นที่เสี่ยงภัยได้อย่างรวดเร็วและนี่คือจุดแข็งที่หลายประเทศในภูมิภาคยังทำไม่ได้ในระดับเดียวกัน ภาพจำลองการฝึกยิงขีปนาวุธของไทยในปี สองพันยี่สิบหก สร้างความประทับใจให้กับผู้สังเกตการณ์นานาชาติท้องฟ้าเหนือทะเลอ่าวไทยถูกแหวกด้วยเสียงคำรามของจรวดพุ่งออกจากแท่นยิง ควันขาวปกคลุมพื้นที่ในทันทีขณะที่หัวรบวิ่งเข้าสู่เส้นทางเป้าหมายกลางทะเล ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร เรือเป้าหมายจำลองถูกแยกออกเป็นชิ้นๆภายในเสี้ยววินาทีแรงระเบิดสะเทือนพื้นน้ำและส่งคลื่นสูงหลายเมตรออกไปกองทัพไทยยังได้แสดงขีดความสามารถของระบบควบคุมการยิงที่สามารถสั่งการจากศูนย์บัญชาการหลักในกรุงเทพมหานครได้แบบเรียลไทม์ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้คู่แข่งในภูมิภาคต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด และนี่คือภาพรวมของทั้ง Kh-32 ที่สร้างชื่อในสนามรบระดับโลกและขีปนาวุธยุคใหม่ของไทยในปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังยกระดับมาตรฐานการป้องกันประเทศให้ทัดเทียมกับมหาอำนาจทางทหาร Car Auto Center จะยังคงพาคุณไปพบกับการรีวิวอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีการทหารที่น่าทึ่งในทุกสัปดาห์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวเราจะพบกันใหม่ในคลิปถัดไป